ตู้8 ทีในวันนี้คือ เนี่ยซุนหงอคงนะ <laughs> ซึ่งมันมีทั้งชายและหญิง น่า โอเค ก็น่าจะมีแค่นี้แหละยาสของคง เอานี่ออกแล้วกัน เอาราคา7 เฮดเหรอ เวลา6 วัน จะได้ต้นจะเช็ดใน มันถูกแต่มันก็แพงหัวหน้า <laughs> ก็น่าจะมีแค่นี้แหละนะ ไม่กดแน่เนี่ย <laughs> ลงไว้แบบนี้เลย แต่ตู้หน้าวิ่งเป็นของดี เจอกันไม่เป็นกำลังจะเริ่มแล้วใช่ไหม เดี๋ยวกูเติมเลย เติมเลยนะ รอแค่ให้ไปว่าเข้าเลย ซึ่งวันไหนกูก็ไม่รู้หรอก <laughs> โอเคมีแค่นี้แหละ แค่นี้เลย